คลิปนี้ก็ขออนุญาตมารีวิวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขั้นตอนเพิ่มรีโมทครับ ตัวนี้เป็น Pcx ตัวล่าสุด ตัวนี้นะครับ
เออจะของหมดแล้วจะไปแล้วล่ะ
ก็มีสายชาร์จสายเสียบ
มีจักการดอก
ตัวนี้เป็นเครื่องมือพิเศษครับ
เงินเดือนเขาก็นำให้แล้ว
มันเรื่องอะไรบ้างเนาะ เงินเราก็นั่งให้แล้วมันเดียวได้ เขาห้องอะไรเรื่องห้องอะไรไม่เดียวเอาจริงเลย
ก็ ก็บวก
ไม่อยู่เลย
ประมาณนี้
โอ้ห้องอะไรครับโบโซนเลยเนาะ เอาผ้าใส่ขี้คุย
เดี๋ยวจะว่ามาได้เหรอ
โอ้ย
อืม
ทีบทีบอะไรอยู่ไอ้ทีบชื่ออะไรทีบ
แล้วก็มีแต่ลำท่องหลาย เพื่อสิแสดงได้
มันไม่ได้กดยืนยันหรอกพี่บนตัวนี้
อาทิตย์ที่ไปบ้านอาทิตย์ได้บอลน่ะ
โอ้บ่ต้องไปหรอกบ่ต้องไปหรอก
เฮ้ยไปไปอันนี้ได้ผมไปไป
รองเท้าก็เอาไปคืนแล้วเขาเลยรองเท้า
รอเพิ่ม
ต้องซื้อหรอก
โยมันจะไปนำละที่ตะกี้แล้วโยหมอแป๊กกับเมื่อโยผมมีไปเฝ้าหมอแจ็คไปเฝ้าร้านหมอแจ็คกับหมอแจ็คกับบ่อยู่อยากไปเตะบอลนำหมอแจ็คกับว้า
ใส่หมอลำ
เอ๊ะพี่ช้างไปนั่งอยู่ในข้างสนาม
ว่าโอ้ผมผมไม่ได้ไปน้ำหมดว่า
ตัวนี้รหัสครับ
ไปเลยอยู่หมอดิ สองไอ้น้องเลยเพื่อน
เห็นไม่เห็น
ซ่อมบำรุงได้
ผมไปสระบุรีพี่ มาทอดกระถิ่น
โอ้
ผมไปทอดกระถิ่นเลย
ทอดกระถินเรียกว่าทอดกระถินเนาะทอดตรงๆเนาะ อยู่วัดอยู่วัดเครื่องมือ
แต่คือวันได้เครื่องมือวะที่เรียกว่าเที่ยวครับดื่ม
ไปจังมือเจ้าสี่
ไปวันศุกร์กับไปเสาร์สามวันสามวันมาวันจันทร์
สามนอนสองคืน
ทุกเสาร์อาทิตย์น่ะนะ
เพื่อน ออกออกจากนี้ออกวันศุกร์ตอนแรก
ทุกตอนแรงสองทุ่ม
สองทุ่ม สองทุ่มออกจากบ้าน
เอ้าเขาก็นอนคืนเดียวแล้วจ้ะ
เป็นศูนย์ก็ปล่อยให้มันดับเลยนะครับ
ออกคืนวันเสาร์
จะเป็นศูนย์สองรอบ
เออเอากลับวันจันทร์ครับ
ออกกลับวันจันทร์เลย สี่มื้อหมดแล้วเนาะนอนคืนเวลาเป็นมื้อ
โอเค
ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์เหรอ
เออ วันจันทร์
ว่าซื้อของฝากมาฝากเมียได้
ผู้ชายหลายบ่
ที่อยู่สี่คน
ถ้าลงทะเบียนสำเร็จ
อ่า
สัญญาณสวิตช์สัญญาณกุญแจจะกระพริบสี่ครั้ง
อ่า
โอเคโอ้ขอทานเลยเรา
เจอกันแรกบ่
ออกสายจูนได้
เอามาไหม เป็นปิดเลย